มีแต่แนวเพเพ มีแต่แนวเสียเสีย มีแต่แนวแพงแพง
ใครเบิ่งไกลๆไปเอาดิ
มีแต่แนวแพงแพงพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยหันดี
โกโปรแบตเตอรี่แปดแบต
โกโป มันมีก้อนเดียวนี่บ่เมื่อในอันเวียงนี่ก็ได้ อยู่มุกดาหารยังบ่มีพี่น้อง ไปหาซื้อบ่ได้
มันขาดแน่นสาขาอันนั้นโบราณ
เด้พี่น้องเห็นอยู่ อันเด้โกโป
ไอพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี อยากคงว่าแบตเตอรี่โกโปรได้มันเป็นแบบสีเด้อพี่น้อง ในหานอยู่อย่างหันหนึ่งกับโบมีสั่งในอันเนี้ยแต่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าอยากเห็นว่ามันเป็นแบบไรนะมันเอาเอาแบตโทรศัพท์แทนมันเป็นแบบสีเด้อพี่น้อง
เด้แบบนี้
เดี๋ยวใช้ เอฟ ซี
ซื้อผามาใหายนะ
ซื้อแล้วผางมาหายสีโอนขึ้นไป
นี่
นี่มันจะเป็นแบบสีเด้อพี่
มันบ่มีในหมุกก็ได้
กล่องมันจะเป็นแบบสีพี่น้อง มันมีแต่เก่ากับซิปนี่หมด
เด้
นี่นะพี่น้องถ้ากลับไปเอามาแต่คนส่ง ราคานะอยู่ที่ดีมสั่งนะอันนี้นะแปดร้อยห้าสิบแปดพี่น้องโอ้โหที่คือไทยแล้วนะ แปดร้อยห้าสิบแปด หาเพื่อสิได้พี่น้องอยากได้อีกจักก้อนหนึ่งเนาะ สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดรีมสาวลาวหนึ่งแปดที่เก่าทักทายสบายดีทั้ง เอฟ ซี อยู่ลาวอยู่ไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศไม่ว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ปานกลางทุกคนพี่น้องฮอนฮอนตอนนี้นะหลังจากที่ไปเที่ยวไทยมาเนาะ เฮากะสิพามา ไม่เลี้ยงไปได้เที่ยวไทยนะมวนอยู่บ่ไปไหวมาไหว
ได้แต่เมารถ
ได้แต่เมารถพี่น้องจักมันไฟผัดเอาว่ะแบบซื้อบักทุเรียนที่ว่าแก่แล้วนะบัดแล้วมันรถมันไปตีกับแอร์ มันรถมึนหัวมันทุกคนเนาะเช้าครีมซะแหลดีมกับแบบมาฮอดเทือนแบบเมารถพี่น้องเอ้ยซื้อตัวเผาจับปอกเลย มันแบบไปตีใช้กับแอร์เนาะคันกินได้กินได้อยู่บัดไปใช้ในแอร์มันรถตีกันมันสันเจ็บหัวเนาะพี่น้อง ไปไวมาไวพี่น้องก็เลยบ่ได้บอกพี่น้องล่วงหน้าเนาะ ปัดเทือนหนาก็เนาะพี่น้อง สิบอกล่วงหน้านะ ไปแบบเข้าไปซื้อแบตกล่องกระทันหันนั่นเด้ ก็เลยไปไว้มาไว้ลองดานที่ซื้อพี่น้องว่าก็จะเปิดแบบไรเนาะมื้อนี้เฮาพาทุกคนมาสวนนะพี่น้องปีนี้ต่างกดปีกายได้ มาเบิ่งสวนหญ้าเฮาสิมาเฮ็ดหัวปีนี้เฮาสิเอาอันบางเทื่อบัดมียามจำเป็นเฮาสิเอางัวเขามาไว้นี่เด้แต่เฮาสิขันบ่ให้มันไปหาผลปลูกเฮาเนาะพี่น้อง <laughs> เอ้าคือบ่มีเสียงบ่ปานนะพี่น้อง พี่น้องวันนี้เฮามาฮอดอันนี้เฮาแล้วเฮาซื้อน้ำมาเด้อ พี่น้องปีนี้ตั้งปีกายได้แน่ดูไหม นะปีนี้ตั้งปีกายเนาะ
งามเลยเนี่ย
หญ้าเฮาปีนี้ตั้งปีกายวะ
รอรอบ้าง
เขียวสะอุ่ม
เดี๋ยวหัวเขาพี่น้องมากัด
เขียวสะอุ่มสวยงาม
หัวบ่แหนดี
พี่น้องบ่ปานว่าจาม อุ้ยพี่น้องหมักนอดหมักนอดเดี๋ยวสวรส
เย้ สับปะรด
สวรสหมักนอดได้พี่น้องวันดีเอิญพี่น้องแนวสวรสดีเป็นเลยได้เนี่ย สามผู้เป็นไรหมากละ พี่น้องสวรสสวรส สวรสสวรส อันนี้มันกำลังเป็นหลายนะ กำลังเป็น ดอก เป็นดอกเป็นหมาก กำลังเป็นดอกขึ้นมา เนาะ น้องแหน่ พี่น้องเอ้ยห้อยหาสงสัยออกแม่เพลูกเลยพี่น้อง นี่ สงสัยออกแม่เพลูกแล้ว ฮานุสิฮามห้ามจะไปจับเดี๋ยวบอกเช่าวรถนะ พี่น้องไม่สิพี่น้องน้ำสางเฮาไซอยู่ดะ น้ำสางน้ำสางเฮา ต้นมะละหุงมะละกอ ก้อนไม้ฮะพี่น้อง สูงล่ะ อ้ำคุด แล้วคุดบอลบ่มีอ่ะ อ้าวคุดบ่
ซื้อเลยแล้วสามเสียมแทกแม่ลูก แทกสามเสียมเนี่ย เพียมาเว่มาพี่แท้
ไม่อยาก ฮะ
ซื้อกันเลยเออ เฮ็ดซื้อๆแน่คุ้มน่ะ มันก็
ไม่อยากพูดหยาเลยว่ะ
มันก็มัดยากแหละ
แม่ไม่อยากพูดหยาเนาะ
โอ้ย
ได้ ทำเนี่ยนะ
ขุดกับบ่แม่นสิไปซับมันนี่มันก็ดอก
พูดทางพูด ดีดีไปนั่นไหน วางเลย
ให้มันซื้อกันเนี่ยนะ
เออ
คนมัดมันมัดเนี่ย
ทำอย่าพูดหยาออกเด้อ
หามจะเด้งนั่นน่ะขุดซื้อลงเลย งัวห้ามาปล่อยเขานี่ ผูกแม่มันมันกินเพื่องวันนี้
เฮ็ดหัวอะไรยังเฮ็ดหัวสองตัวอยู่เนาะ
โยยัน
ขั้นถือ ขั้นถือเลข ขั้นถือเลขอันแล้ววันที่หนึ่งถ้าถือรีบเดินกวาง
ซื้ออีกเดือนหนึ่งพอดี
วันที่นั่นแหละแม่ ที่นอนอีกแล้ววันที่หนึ่งอีกแล้ว
ถึงวันที่หนึ่งโย สิซื้ออีกล็อกหนึ่ง
วันที่หนึ่งนี่แหละแม่จะว่าเอาหกล้าน ได้ หกพันบาท มีเรื่องสิบซอกมาแล้วพี่น้องเข้ามาถึงวันที่หนึ่ง
ซอกเพียงถึงวันที่หนึ่งก็เที่ยว ทั่วไทย เว้และได้มันซื้อนะกว่า
เที่ยวไทยพอแล้ว วันที่หนึ่ง
ไปลักมา ทัก ถมน้ำได้ลูก ฮะ ตักไปถมน้ำ
นะฮะ เสียมเขาเด้ เสียมเขาเด้ เรื่องที่ว่าปั่นเขตแดนกันแล้วพี่น้อง ปั่นเขตแดนอีกแล้ว
ปั้นเขตแดนให้ปั้นทองเอาก็
อันทุกเอาเมียนะพี่น้อง
เอาเมีย
ยิ้มปันนะเพิ่นอยู่ครึ่งหนึงเนาะ ปันปันไหนบ่ ปันไหนบ่ปันครึ่งหนึงอู้แม่ ปันอ่านหน้า ปันไหนบ่ปันท้องครึ่งหนึง เออแค่เนี้ยบดหายว่ะ
งัวอีติงแงบมันเขามาเยอะเนาะ อยู่บักเขาไทยแหละอ๋อเลี้ยงแถวนั้นก็แล้วบักเขา อันบักเขาไทยอันนี้เขาจังเอาเขาเนาะเดียว เลี้ยงแถวน้องเจาะก่อนแหละบัดละ ไปไปดำหน้าก็เอาไว้นี่แหละงวน ปลูกไว้นี่เอาเพื่อมันกินอันนั้นมันกิน
เดี๋ยวอาบเด้อ
เฮ็ดแน่นๆได้ได้ ปันทองเฮ็ดแน่นๆได้ปันทอง ไปเตะมันข่ายได้นั่นน่ะ
โคกเลยพี่น้อง
โอ้ย มีแต่คนซื้อ
โอ้คนรักโคก
มีแต่คนเฮ็ดซื้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่หนาแต่ละคน บ่ได้เรื่องบ้านท้อง
คนรักเลยมาโคก
โอเคอยู่เลย
รักเงี้เงี้เงี้ห้ำมาเอาอันต่อไปมัด บ้านท้องเอา
มาแม่หาไหนแล้ว
ทางนี้ได้สิรถ ทางนี้สิรถ
ห้ำเอา
เอามาเอามา
เฮ็ดดีๆมัดลูกกูอัน
มัดเลย
กันงัวก็คือ มันเต็ด
จะมาได้หัวหน่อยรักอัน
มันเต็ด
รอดออกอะ
แล้วน้องก็สิกินเลี้ยงพลายอย่างเต็มไปก็หูมัว
พี่น้องอันนี้ นี่เฮาก็ เนแดงกับเบ็ดไกลๆขนาดนี้ เธอทำให้ใจของฉันละลายงามเลยพี่น้องพ้นตกฉันแห้งงาม ในหยาอยู่ตามแคมน้องก็งามงาม มันอยู่ห่มเนาะอยู่ห่มหมักเศร้ารถหมักนอด ปีนี้ต่างจากปีกายเลยพี่น้องหยา มีชีวิตชีวา แน่นี่ แถวแคมนี่ก็ได้เนาะ นี่คือ สภาพห้องพี่น้อง เฮ็ดหัวขันไว้พี่น้องขันงัว บ่หายมันมา เขาคล้องเราปลูกทางนี้เนาะ แดดแดดแดด ฮอนฮอนฮอน หน่อไม้เฮากะ งามแน่เนาะ ก็กล้วยคือยังเขาเก่าว่ะ <laughs> อย่างนี้เปียงงามเลยพี่น้องพอดีได้เป็นแนวพันธุ์เลย พี่น้องก็มันคงเฮากะสิง่ายแล้วเพราะว่าให้งัวเข้ามาอยู่เด้เวลาฝนตกลิ้นอีหยังเนาะ บ่ได้ไปเลี้ยงพี่น้องอันนี้งามงามพี่น้อง หญ้า หญ้า อันนี้หญ้าเนี่ยเปียนะพี่น้อง เด็กคันคายรีสอร์ทเฮาไว้ให้งัว แล้วก็สิตัดใช่ พี่น้องตอนนี้หัวเฮาก็เหียบหอยเนาะ สาม สามห้าวนะแบบกันไว้ให้งัวมันผ่านมาทางนี้พี่น้องเด้อยากมันมากินเครื่องปลูกของพังเฮา <laughs> ผู้หยาเนี่ยเปียสูงๆแล้วก็ เฮาสิเอางัวเข้ามาทางนั้นนะพี่น้องเวลาฝนตกลิ้นบ่ไปไปเลี้ยงก็เอามาให้มันกินเพื่องเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องตอนนี้ดิมกับมาไปที่เหียบหอยเนาะมื้อนี้กับออกไปเฮ็ดหัว แบบกันงัวนะพี่น้อง แบงเนาะบ่ให้งัวน้อยงัวเพียงเขาไปเนาะไปกินเครื่องปลูกเฮา แล้วเขาขันไว้ทางนั้นแล้วก็สิเอาหัวเขาเวลาเพิ่นตกลิ้นบ่เวลาแบบบ่ได้เป็นเลี้ยงกับผูกให้มันกินเพื่อนอาหารอีหละสวัสดี เอฟ ซี แน่
สบายดี
ทุกอย่างมาก สวัสดีเจ๊จี้
สบายดีเจ็บจี้
กินขนมเด้อ หลังจากมาจากไทยพี่น้องแบตเตอรี่ก็ได้มาก่อนหนึงเนาะพี่น้องมีพี่น้อง เอฟ ซี เห็นกันเลยถ่ายให้เบิ่งเนาะแต่สั่นละ สั่งซื้ออยู่อยู่มาแต่เวียงเนาะห้านสั่งซื้อห้านโอลากะบ่มีเนาะห้านนี้ก็เหลือ แบตก่อนเดียวดินเลยได้ซองก่อนเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อมีพี่น้อง เอฟ ซี ว่ะ อันคือว่าพาเมียเลือกไปเที่ยวทะเลในกรุงเทพเนี่ยบัดไว้มีโอกาสก็เนาะพี่น้องถืออันรางวัลที่หนึ่งก่อนเด็กวันที่หนึ่งเนาะ ซื้อซื้อหวยซื้อหวยอันเท่าไหร่วะหกหกเก้าบ่ที่สิถือหรือบ่สองตัวยังบ่ไก่เคียงเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อ หญ้าปีนี้ก็งามกว่าปีกายอยู่เนาะพี่น้อง งามกว่าเพราะว่าดินมันกับปรับเริ่มปรับสภาพหนาดินแล้วเนาะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าได้อทุกคนสบายดี